สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ ตอนนี้คือ บ่าวน้อยมาปากเซพี่น้องเอ้ย มีอันน้องผู้หนึ่งเนาะเพิ่นอัน ขี่รถมาเกิดอุบัติเหตุ รถล้ม ตอนนี้บ่าวน้อยพาเพิ่นมาโรงหมอเนาะ มาสุขสลา เข้ามาในเมืองเนาะมาว่าสิมาอั่น พาสาวปีใหม่เพิ่นมาซื้อรถ มากับน้องอันพอดีเห็นเขาเจ้าเกิดอุบัติเหตุเลยพามา ซักยาก่อนมาหาหมอก่อนเนาะ อันพา ไป อันนี้หมู่เขาจะมาเอารถ ขับไปได้อยู่บ่ล่ะ
พอเลยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องมา หลังจาก
สบายดีพี่น้อง
เอามาเอ้ยอันถือดีๆตี้มันเห็นอยู่บ่
เห็นเจะเล่นไว้
เอามาปาเต้แล้วพี่น้องเอ้ย ครับระบางข้างมากก็
แม่เหรอ
มีคนเกิดเกิดอุบัติเหตุนะนะวันนั้นก็บ่ได้ถ่ายลืมลืมถ่ายเนาะตอนทำเป็น
คอยว่าคืนว่าท่านเจ้าก็คืนว่าท่าน
คันผู้ชายนี่เขาก็ขี่กายอยู่ อันนี้ผู้หญิงเขาเดินไปซอยเนาะ นี่มาร่วมยินดีกับมันสาวปีใหม่เนาะเป็น ออกรถใหม่โอ้
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
ย ครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นไหนมาซื้อรถ
สั่นน้อยๆสั่นมันแบบ
พาพากันขี่รถกันเดี๋ยวมาแต่เช้าผมบอก
แม่
มาจังโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
ตื่นมาจากโมง ตื่นมานะคะ
นอนรับอยู่คือ
บ่รับกันได
กูรับบันได มายินดีกับสาวปีใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่น ออกรถใหม่บ่แม่นรถใหญ่รถหยังดอกรถจักรเนาะ
รถจักรนี่แหละ
ก็เป็นคันแรกของเพิ่น
ครั้งแรกเลย
ปกติก็
กระเจเฮาได้ดอกเดียวอ่ะ
เอ้ยมีดอกเดียวนี่แหละ
โอ้
เดียวดิ ใส่น้ำกันเบิ่งรถนะเบิ่งมันมางามกันเลย
เป็น พี ซี เอ็กซ์
พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบเนาะปี
สองพันสาม
ข่อยบ่รู้จัก
มาน้อยแหละ
ยังได้จักแล้ว
เป็นตัว standard ไหมเนาะบ่แม่น เอ บี เอส
พอน้อยเห็นมากมากเลยมากสีขาวมันมันงามนะ
เนาะ
เด่นดีเนาะ
มันงาม มันเด่น
แล้วที่ขอบให้พี่น้องเบิ่ง
เอาขาขับลงนี่
โอ้ถ้าพิษถ้าไม่เอามาเลยอันนี้มันก็ประมาณนี้แหละ
มันอยากขี่ง่ายขาสั่นกะโหลด
ง่าย
โหลดซ้ำลงมา
ต่างๆ เขาบอกเติมน้ำมันแล้วเนาะ สวย ซึ่งว่า อันนี้มันหน่อยก็คงข่อยอยู่บ่วะ
มันน้อยนะน้อยเพราะว่ารถเก่ามันใหญ่กว่า
เนาะรถมันใหญ่ คือว่าซ้ำกันอันนั้น
คือมันน้อยกว่าอยู่ดอกเอ้ยคือ
คือมันหน่อยกว่าเนาะ ไปไปหาสอดสาว สาวใหม่ลองมันลองสอบนะ
เวลาเอาเนี่ยไป
เออเอาอันนี้ไป
เอานี่ไปนะ มันนอกใส่ไหนสมมติว่าสมมติเราหมวกนอกใส่ไหน
ไปได้
เดี๋ยวจะหน่อยใส่ค่ะหัว
สาวใหม่ค่ะคน เฮ้ยคือ
คอยว่าโตคอยทำมันหน่อยก็โหลดนะโหลด
โอ้ยน้อยมันก็คือพอดี
พอดี เนาะ
เปิดโหลดจังไรแต่น้อยๆอย่าง
เอ้ย
สตาร์ทเลย
พอเดี๋ยวเอาคน บาทหนึ่งแล้วก็
อะไรจังไรมันสตาร์ท
สตาร์ท
กำเบรกนำ
กำเบรกนะ เออกำเบรกนะ
กระแจเอาไว้ใน อันนั้นมันก็ได้
ทำแล้วก็สตาร์ท
กำสตาร์ท กำเบรกเนี่ยขาขาต้องถึงหรอ
นะคืออะไรกันหน่อย
กำเนี่ย มันขี่ง่ายมันบ่เลยอันนี้
เออมันบ่
ง่ายเนาะ
ขี่ม่วนบ่ม่วน
ได้หนักหรอก
ตัวนี้อยากดังตัวนี้อยากมา
แม่น
ป้าพี่น้องเมื่อวัน
งาม สาวนก
ขึ้นแล้วแหละ
ถึงเบิ้ง
น้อยน้อยถ่ายเอาตอนเด็กเด้อ
อ่า
เดี๋ยวโดนแกะ
สวยสวย
อันไทยกัน
เออคือ นี่ ว่าสิเมื่อเลยบอกเอ้ยจะไปใช้ก่อน ตลาดใช่ แล้วไปย่างเด่นแพทชิปน้อยหนึ่งแล้วก็จังเมื่อ นี่ฮาบิดตัวนี้ลง
โอเค
บัดเปิด
บัดเปิดก็
หมุนขึ้น
บอถามมันรับก่อนสมมติว่าเราจอดรถไว้เนาะ นี่จะสิ ขากระแจมันรับ มันง่ายๆหนึ่งนะ
น้อยๆครับเป็นยังเขาบ่หันครับเขาบ่เคยเขาบ่ถนัด
เดี๋ยวขอ ขอจะขับพาไปเด่นแผ่นซิปก่อนบอก
ไปบ่หนู
ไปย่างจังหน่อย
ไปปะ
เออมัน
เอออยู่ตรงนั้นก่อนเด้อ
เมื่อสีแดงๆมันก็จังได้นี่เด้เขากดปุ๊บ จังสี่ เขาก็เปิดขึ้น
แล้วก็กำเบรกแล้วก็สตาร์ท
กำเบรกแล้วก็สตาร์ท เออจะลองขี่ไปหน่อยหนึ่งก็ได้ มันขี่ง่ายๆหนึ่ง ไม่วิน เออ งาม เนาะ เออ เท่ โคตรสวย งามดีๆปะ
ไปไปไป
ไปเดี๋ยวขอ
บ่บ่จะเป็นคนสอนข่อยบ่หัน
เออขี่ในเมืองเนาะ
เออ
เดี๋ยวขออันนึงก็ได้
ไปไหม
ไป
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวจะพาไปอัน
เดี๋ยวกันเด้อ
ไป อยากให้กินน้อยหนึ่งมันแก่
ไปเลย
มีม่วนบ่ล่ะ
ม่วน
อ่าที่สบายเนาะ
คิวม่วนอันนี้หน่อย
มันบ่หาแต่ เขาเด็กเขาเบอร์
ๆมาจะขอเรียกเนาะ จักเดียวสายเดียวครัวอยู่หมองใดไฟเดียวบ่ได้จักนะ
นี่ไฟเดียวอยู่
อ๋อ
ใกล้ๆครับมันน่ะ ใกล้ๆครับ เอ๊ะธรรมดาเขาจะ
ดีใจได้น้อยๆได้โดดแล้ว
ที่พาสาวลงไปย่างกัน ย่างแผ่นซิปก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวไปย่างแพนซิปก่อนเนาะพี่น้องเขาจังเมื่อ
เอาแต่บอก
กินข้าวเช้าแล้ว
เอาแต่
กินข้าวแล้วบ่
จะมาหอดจะมุ่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ย่างเด่นบ่อยู่ตลาด
เออมาหอดตั้งแต่เช้าบุตรกันย่างหันย่างนี่
ม่วนเนาะ
ยังม่วนเหรอ
เออ
หาพาผู้บ่าวไปเที่ยววันนี้
ชัดบ่ เคยเข้ามาครับบ่
เคยอยู่ มาได้เลยอยู่แต่กี้
เคยมาเมืองหนังบ่
บ่เคยมื้อนี้มีหนังอีหยังเด้ ตึ๊กตึ๊กจืด
บ่อยไกลๆมีคนไทย เบรกมันสิต่างกันกับรถมัน กับรถข่อยรถข่อยนี่เบรกจึกจึก
สวยงามมาก <laughs> เป็นแบบตื่นเต้นสั้นๆน้อยๆเออ
ใช่ๆนี่นี่แหละข่อยเอารถ
เฮาบ่เคยเฮาบ่เคยแบบว่ามีรถแพงขนาดนี้นะ
แสนปลาย
เฮาสิเอาตุ๊กตาเฮาจังไดบัดนี้
หลังจากมาแต่ซื้อรถเนาะ <laughs> เศร้ารถหน่อย บ่เคยขึ้นบันไดเลื่อน มาพากันมาอย่างแผนสิบเด่น เจ้ากำลังทูไหม โอ้ ลองรถใหม่นุ่มบ่นุ่มบ่ ยังก็ มันสิแพ้ทางอันนี้เด้อพี่น้องรถรถอันนี้ทางก็จะคุ้นๆ มาหน่อยเด้อ เอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวน้อยก็ มาบ้านแล้วเนาะหลังจากเฮาก็ พากันเข้าไปปากเซ่ พาสาวปีใหม่ไปซื้อรถเนาะ มื้อนี้ไปกับน้องอันแล้วก็ สาวนก หนาพอดีฝนตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาเล่าเหตุการณ์นั้นนั่น สุพังเด้อพี่น้องเหตุการณ์นั้น รถน้องอันนั้นเพิ่นล้มหั้นนะ มื้อเช้านี้ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะ พาสาวปีใหม่ไปซื้อรถพี่น้องท่านได้บอกว่าราคาเท่าไหร่จักบ่ได้บอกเดี๋ยวจะบอกในคลิปเนาะ ราคารถสาวปีใหม่ที่เพิ่นซื้อเนาะเป็นรุ่น ที ซี เอ็กซ์ Honda เนาะ ก็แบบเดียวกันกับรถบาน้อยเนาะที่ซื้อตอนนั้น ราคา เป็นเงินกีบเฮานี่ก็ประมาณแปดสิบเอ็ดล้านเนาะแปดสิบเอ็ดล้านห้าแสนกีบ เป็นเงินอ่าบาทไทยกะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ถ้าเป็นเงินอ่า เป็นเงิน ดอลลาร์กะหนึ่งเอ้ยสามพัน ห้าร้อย เจ็ดสิบดอลลาร์เนาะ ตามที่บัตรอันสาวปีใหม่เพิ่นบอกมานะ ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าอยู่อยู่ฝั่งไทยเนาะ ถ้ารถเขาจะซื้ออยู่ไทยนี่จะบ่ฮอดดอกพี่น้อง ประมาณเก้าหมื่นปลายนี่แหละเนาะ แต่มามาขายอยู่ฝั่งบ้านเฮา ขายแสนปลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าภาษีมันแพงเนาะ ซื้อรถอยู่ลาวนี่แต่ละคันคันซื้อต้นหางนี่โอ้แพงขนาดมือสองกับแพงคือกันพี่น้องเอ้ยเป็นนำภาษีมัน แต่มาน้อยสิมาเล่าเรื่องกัน ขี่รถไปเมืองเสาเนาะพี่น้องเอ้ย พอดี ขี่รถไปกับน้องอันสองคน น้องเพิ่นผู้ขี่มาผู้รถล้มมา บ่ได้ก็บ่ฮู้หรอกเนาะ ขี่ไปก็เสียง เสียงรถลังทางข้างอะนะลังคว้าบโอ้บ่นั้นก็แนบไปเบิ่งโอ้น้องเพิ่นก็กิ่งโคเลงเคงๆแล้วพี่น้อง บ่นั้นก็ได้โอ้บอกน้องอันจอด บอกน้องอันจอดเนาะ จอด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  พาไปซอยเขาเพราะว่าเห็นน้องเพิ่นดมแล้วก็ ขี่มาผู้เดียวนะ แต่ก็บ่มีไผเข้าไปซอยนะ ก็แนมเห็นน้องเพิ่น ล้มมาลุกขึ้นมาแล้วก็สิมายกรถยกบ่ขึ้นนั่น มาแล้วก็เลย ให้น้องอันนั้นฝ่าว ขี่รถกลับไปก็เลย ไปยกรถให้น้องเพิ่น ยกแล้วก็โอ้ยบาดแผลเต็มโตเลยพี่น้องเอ้ย บาดเบิดแถวแขนแถวนี่แต่กันหนาอีกเนาะหนากับบาดเดี๋ยวบ่าวน้อยสิเอารูปให้เบิ่ง คือบ่าวน้อยอันถ่ายบ่หลายเนาะ ก็บ่บ่กล้าถ่ายแน่ ถ่ายอันนี้ หน้าบาดเบิดขานี่ก็บาดเนาะหัวเข่า บาดเป็นหอยถลอกเพิ่นสงสัยขี่ไวเติบนั่นแหละตามที่บ่น้อยขี่กับน้องอันก็ประมาณ หกเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพุ่นแหละ ก็เลยไป จมรถขึ้นให้แล้วก็คนก็บอกว่าพาให้พาไปสุขศาลาเนาะพาไปหาหมอแหน่ บ่น้อยก็เลยให้น้องอันถ่าอยู่อยู่รถแล้วก็ขี่รถพา น้องเพิ่นไปสุขศาลาเนาะก็บ่ฮู้อีกว่าสุขศาลาอยู่ไสก็ ถามคนแถวนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็บอกไปก็เลยพาไป ไปแต่มิดก็ไปสองคนแล้วแหละ น้องเพิ่นก็ให้เจ็บอะไรเจ็บขาเจ็บอันนี้แหละน่าจะเป็นครั้งแรกของเพิ่น รถล้มเนาะ มาหน่อยก็โอ้แต่อีตนนะ ก็เลยซอยพาไปห้องหมอ แล้วก็หมู่เพิ่นก็มาแล้วก็โทรหาพ่อหาแม่แหละ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเรื่องก็ดิ จะว่ากามาก็มีรถอันล้มคือกันอีกมีรถตำกันกับรถใหญ่สงสัย เจ็บหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ขี่มาก็ได้อุบัติเหตุช่วงนี้หลายแฮงเนาะ ก็เลยว่า แต่อีตนน้องเพิ่นพี่น้อง นั่นแหละ แต่ก็คลิปนี้บ่าวน้อยก็สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโอ้ เริ่มหนาวมาแล้วฝนตกมาเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็เป็นจั่งใดก็ฝาก คอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวน้อยเด้อเดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเจอกันคลิปหน้าพุ่นแหละ สบายดีเด้อบ๊ายบาย ฝนตกมื้อแรกพี่น้องเอ้ยตกแฮงคัก ป๊าด ในรอบอัน สองเดือน เดี๋ยวบ่จักฝนบ่ได้ตกมา มื้อนี้ฝนตกเลย อากาศดีพี่น้องไป ขอจบไปเพียงเท่านี้ละ